สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และกลุ่มเพื่อนปฏิรูปที่มาจากองค์กรทุกภาคส่วนในสังคม จัดการประชุมเสวนาวิชาการ เวทีปฏิรูปการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 6 ในประเด็นเรื่องการศึกษาเพื่อเด็กด้อยโอกาส โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสีเป็นประธานการเสวนา เพื่อนำมาสู่การแลกเปลี่ยน และถอดบทเรียนถึงปัจจัยความสำเร็จจากกรณีศึกษาการแก้ปัญหาเด็กกลุ่มเสี่ยงและเด็กด้อยโอกาส เริ่มจากกรณีศึกษาของโฮงเฮียนจาวบ้าน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในศูนย์การเรียนนอกระบบของโรงเรียนบ้านแม่จัน อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ดำเนินงานโดยอาสาสมัครที่มีจิตอาสาเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเด็กออกกลางคัน ด้วยการจัดการเรียนรู้ให้เด็กออกกลางคันในวันเสาร์อาทิตย์ โดยใช้ระบบคัดกรองที่ลงลึกในระดับกระบวนการค้นหาต้นตอของปัญหา และแสวงหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน ทั้งครอบครัว โรงเรียน และชุมชน
ความสำเร็จในเรื่องนี้นะครับ ก็คือความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับความร่วมมือของทุกฝ่ายแล้วก็การกล้าที่จะทะลุออกไปนะครับโดยการันตีว่า1ปีผมขอพิสูจน์นะครับในที่สุดทุกคนก็มายอมรับ
อีกกรณีศึกษาหนึ่งคือโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนกรุงเทพ ที่สร้างระบบดูแลคัดกรอง จนสามารถลดเด็กเสี่ยงหลุดนอกระบบการศึกษาได้ 100% ด้วยการรู้จักนักเรียนเป็นรายกรณี มีการส่งไม้ต่อให้เด็กในแต่ละประเภท ผ่านกิจกรรมโฮมรูม การประชุมผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านเด็ก และยังมีการขยายผลให้ความรู้กับโรงเรียนทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า 100 โรงเรียน ตั้งแต่ปี 2545
โรงเรียนประสบความสำเร็จในโครงการนี้เนื่องมาจากว่าโรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่า โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนนำร่องระบบแล้วก็ดำเนินการมากว่า10 ปีนะคะทำให้คุณครู มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือนักเรียน แล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อการช่วยเหลือเด็ก รวมทั้งมีทักษะในการที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะในการที่จะคัดกรองในการที่จะช่วยเหลือนักเรียน
ปัจจัยความสำเร็จของการแก้ปัญหาเด็กกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในสถานศึกษาของโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน และกรณีที่เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาไปแล้วของโรงเรียนบ้านแม่จันจังหวัดเชียงราย นายแพทย์วิจารณ์พานิชกล่าวว่า การจัดการเรียนรูปแบบดังกล่าวสะท้อนเห็นถึงความมุ่งมั่นของผู้บริหารโรงเรียน รวมทั้งถือเป็นกรณีตัวอย่างที่ดีเพื่อศึกษากลวิธีดึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วนมาร่วมกันแก้ปัญหา
การดูแลเด็กแบบนี้เนี่ย ไม่ควรมีอยู่แค่บางโรงเรียน มันควรมีอยู่ในทุกโรงเรียน ฉะนั้นไอ้ประสบการณ์อันนี้ทักษะอันนี้นะวิธีการอันนี้ มันต้องขยายผลไปทำให้ครูในทุกโรงเรียนเนี่ย สามารถที่จะช่วยเด็ก นะที่เสี่ยงเนี่ย ได้ซึ่งมีอยู่ทั่วไปนะแล้วก็สารพัดปัญหาที่ยังไม่ชัดแล้วก็อาจยังไม่ได้ทำ ก็คือใช้เด็กนักเรียนรับให้เป็นอาสาสมัครแต่ต้องคัดเลือกต่อด้วยนะโดยมีเกณฑ์ว่าคนที่จะมาอาสาสมัครเนี่ยเรามีเกณฑ์คัดเลือกยังไงแล้วก็ให้เขาสมัครเข้ามาพอสมัครเข้ามาแล้วฝึกนิดหน่อย ให้เป็นผู้ช่วยครู ในการทำหน้าที่เพื่อนช่วยเพื่อน
ที่จริงคานงัดเนี่ยมันอยู่ตรงผู้บริหารโรงเรียนอยู่ที่ครู เพราะถ้าเราทำให้ครูทำให้ผู้บริหารโรงเรียนทำให้ผอ.เขต ใส่ใจได้เนี่ย ที่จริงสำคัญที่สุดคือครูกับผู้บริหารโรงเรียน ถ้าทำให้สองคนนี้ ใส่ใจ เห็นอกเห็นใจรักนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้เต็มที่ให้เต็มความสามารถ การศึกษาของเรามันก็จะไปได้
ถ้าท่านนึกถอยหลังเด็กของท่านเนี่ยนะคะแทนที่ว่าพฤติกรรมมันจะโผล่เนี่ยถ้าท่านถอยหลังไปประมาณ 2-3 ปีเนี่ยท่านอาจจะแก้ได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว นะคะเรามาทำอะไรกันสักอย่างดีไหมคะเพื่อตรวจกรองแต่ถ้าท่านรวมเป็นกลุ่มนะผอ.สว่างรวมโรงเรียนใกล้เคียงกันเนี่ยรวมเป็นกลุ่มเนี่ย จะสามารถเราใช้คำภาษาแพทย์เราวินิจฉัยอะท่านสามารถที่จะตรวจพบเด็กก่อนที่จะเด็กจะมีอาการ
และอีกภาคส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญไม่น้อยต่อการปฏิรูปการศึกษาและแก้ไขปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาคือท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นหน่วยเล็กที่มีความใกล้ชิดเด็กในท้องถิ่น และสามารถดูแลจัดการได้ทั่วถึงกว่า
เราคงต้องหาทางที่ทำข้อมูลในเรื่องของเด็กที่หลุดออกไปทางสมาคมสันนิบาตเรามีอนุกรรมาธิการชุดต่างๆผมจะไปนำเสนอเขาว่าน่าจะเป็นนโยบายอันหนึ่งที่ในส่วนของท้องถิ่นที่ทำได้ว่าติดตามเด็กเหล่านี้
ผมว่านี่เป็นจุดเด่นที่ว่าท้องถิ่นรู้ข้อมูล กับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือท้องถิ่นมีงบประมาณ มีเรื่องของการที่จะใช้พลังของตัวเนี่ยในการหาจุดพักเช่นเดียวกับจุดของท่านผอ.สว่าง ถ้ามันมีโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งในนั้นเป็นจุดพักในจังหวัดบ้าง ผมว่าจุดนั้นเป็นจุดแก้ไขนะครับ ที่จะทำให้เด็กที่ drop out ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงในจังหวัดเขาไม่ต้องทนทุกข์ทรมานไปต่างจังหวัด
สิ่งที่ได้จากการเสวนานำมาสู่การถอดบทเรียนในครั้งนี้ คือหลายฝ่ายพยายามชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการสร้างระบบการศึกษาที่ให้เด็กเป็นศูนย์กลาง และเป็นตัวหนึ่งช่วยป้องกันเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา ซึ่งไม่เพียงครูและผู้บริหารโรงเรียนเท่านั้นที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ แต่ต้องอาศัยทุกภาคส่วนของหน่วยสังคมมาช่วยดูแลและขับเคลื่อน
ถ้าการเรียนรู้เปลี่ยนจากครูสอนไปเป็นเด็กทำโครงงาน ครูเนี่ยเปลี่ยนจากสอนวิชาเนี่ยมาเป็นออกแบบตัวกิจกรรมหรือตัวโครงงาน เพื่อที่จะท้าทายเด็ก เพื่อที่จะให้เด็กสนุกนะเพื่อให้เด็กมีความสำเร็จนะที่เรียกว่า learning by doing ทั้งหมดเนี่ยคือคำแนะนำของการศึกษาสมัยใหม่สองกรณีนี้ผมเชื่อว่าน่าจะ เหมาะสมเป็นพิเศษ โดยเฉพาะของผอ.สว่างเนี่ยคือเด็กเบื่อบรรยากาศเดิมๆเพราะถ้าจัดการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ด้วยเนี่ยอยากให้ลองมีการประเมินคือการทำวิจัยออกมาให้เห็นเลยว่า intervention เป็นยังไงนะผลออกมาเป็นยังไง pre-test post-test เป็นยังไง
เอาชีวิตของเด็กเป็นตัวตั้งในการจัดการเรียนรู้ ไม่ใช่เอาวิชาการ คะแนนโอเน็ตก็ดี คะแนนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัววัดความสำเร็จของคนหรือความเป็นมนุษย์ของคน สิ่งต่างๆเหล่านี้เราพยายามพูดกันเรื่อยๆ สักวันหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องรอหรอกว่ามันจะทำได้ไม่ได้ แต่ถ้าเรารวมพลังกันแล้วก็พยายามที่จะทำคิดว่าสักวันหนึ่ง สวรรค์คงจะมีตาบ้าง
ถ้าสองแรงแข็งขันคือผู้บริหารของโรงเรียนแล้วก็คุณครูในโรงเรียนเนี่ยนะคะทำมันก็จะเกิดผล
จุดแข็งที่พบก็คือว่า ความเข้มแข็งของ เครือข่ายนะครับ ทั้งเครือข่ายในโรงเรียน เครือข่ายนอกโรงเรียนนะชุมชน องค์กรท้องถิ่น และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จะถูกดึงเข้ามาช่วยทำให้การดำเนินงานของเขาเนี่ย ประสบผลสำเร็จ ถามว่าจะทำยังไงให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ก็ต้องขยายผลต่อไป ในส่วนที่ผู้ที่เกี่ยวข้องในโรงเรียนทำยังไงให้ครู ผู้บริหารและผู้มีส่วนได้มีความเข้าใจกระบวนการดำเนินงานนั้นเนี่ยแล้วสร้างคนรุ่นใหม่ๆขึ้นมา กระบวนการขยายความคิดขยายการดำเนินงานออกไปให้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือคนอื่นๆได้รับรู้และเกิดความเข้าใจ